สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องยายสร้อยอินดี้นะคะ วันนี้มาถ่ายสับปะรด สับปะรดจาก แม่นา แม่นาค่ะพี่นาค่ะสับปะรดมาแล้วนะคะ มาส่งเมื่อเช้า หนึ่งคันรถค่ะ สับปะรดจากพี่นา ขอบคุณพี่นามากๆนะคะ ที่คอยสนับสนุนค่าอาหารช้าง สับปะรดช้างของยายสร้อยกับป้าทับทิมนะคะ ขอบคุณพี่นามากๆค่ะ ขอให้พี่นาสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ประกอบกิจการการงานใดๆก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ขอให้ครูประกรรมปกปักรักษาค่ะ ขอบคุณพี่แอนมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ยายสร้อยก็ได้กินละ สับปะรดสวยค่ะวันนี้ ยายสร้อยชอบมาก ยายสร้อย ขอบคุณแม่นาก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีสวยเร็ว ขอเสียงหน่อย ยายสร้อย ปอมี่มาให้ยายสร้อยขอเสียงหน่อยเร็ว เร็ว ยายสร้อยขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยลองพูดดิ
เสียงหน่อย
ไปใกล้ๆ
เสียง ตาบอกอย่าไปใกล้
ยายสร้อยขอเสียงหน่อยเร็ว
เสียงหน่อย
ขอบคุณแม่นาก่อนเร็ว
เสียงหน่อยเสียงหน่อย
นี่
เดินตาม
แม่นาสั่งสับปะรดให้ นี่กองเบอเริ่มเลย สั่งให้ป้าทับทิมกับยายสร้อยนะคะ ขอบคุณพี่นามากๆค่ะ นี่มาดูป้าทับทิม ป้าทับทิม ป้าทับทิมสวัสดีสวย ขอบคุณแม่นาก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว ป้าทับทิม สวัสดีแม่นาก่อน ขอบคุณแม่นาเร็วๆ เอาเนี่ยอ่ะ ทิมมา มาเร็ว ยามเย็นของวันนี้นะคะ ป้าทับทิมยายสร้อยเลิกงานแล้วค่ะ ป้าทับทิมกับยายสร้อยก็เลิกงานแล้ว
โอ้บักลา
เป่าเปาทำอะไร
เล่น
เล่นอะไร
เล่นของเล่น
สวัสดีค่ะแม่นาก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
เป่าเปาสวัสดีครับ
จำได้จำได้
นี่ยายสร้อย ยายสร้อยขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงก่อน ไม่เสียงเลยนะยายสร้อยเนี่ย ไม่มีของกินเนี่ยไม่เลยนะ สับปะรดจากพี่นา ต้นสวยๆเลยค่ะ ต้นสับปะรดสวยๆใหญ่ๆกอใหญ่ๆเลย ฝากคลิปนี้ไว้ดูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับช่องยายสร้อยอินดี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ